안녕하세요, 케이티비자입니다. ค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับคุณลูกค้านะคะ วันนี้มาทำอะไรที่สถานทูตวันนี้มารับพาสปอร์ตวีซ่าค่ะผ่านนะคะอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนดีกว่าอ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพุทธิดาชีวินังเดชค่ะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ
안녕하세요. KT.VISA입니다. ค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับคุณลูกค้านะคะอ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพุทธิดาชีวินรังเดชค่ะ
อายุ สิบแปด ปีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรที่สถานทูตคะ
อ๋อมารับวีซ่าค่ะ ผ่านแล้วค่ะ ดี โฟร์ ค่ะ
สมัครมหาลัยที่ไหนไปคะ
อ่า Hakyong University ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกมหาลัยที่นั่นคะ
อ่าเพราะว่าเป็นมหาลัยที่อยู่ใกล้บ้านพี่สาวแล้วก็สะดวกในการเดินทางด้วยค่ะ
แล้วก่อนที่เราจะสมัครเรียนนะคะเราได้เรียนแบบฝึกภาษาอะไรบ้างไหมคะ
อ่าฝึกพยัญชนะเกาหลีพวกสระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วภาษาเกาหลีนี่ก่อนหน้านี้เราเคยเรียนมาก่อนไหม
ไม่ไม่เคยเรียนเลยค่ะถ้าสมมุติไปเริ่มก็คือเริ่มจาก level หนึ่งเลยค่ะใช่
รู้สึกดีใจไหมว่าเออเราได้วีซ่าแล้ว
รู้สึกดีใจมากค่ะตอนรอก็คือลุ้นมากว่าเมื่อไหร่จะออกเมื่อไหร่จะออกอย่างเงี้ยค่ะดีใจมากค่ะ
แล้วชื่นชอบอะไรในการบริการของ KT.VISA บ้างคะ
อามีความใส่ใจแล้วก็แบบใส่ใจรายรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะคือแบบอะไรที่แบบไม่ได้ก็คือจะคอยบอกเงี้ยคือชอบมากค่ะชอบ KT.VISA มาก
แล้วสุดท้ายนะคะอยากจะบอกอะไรกับคนที่อยากกำลังจะยื่นวีซ่านักเรียนบ้างคะ
คือแค่เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ไม่ต้องมีความกลัวอะค่ะเพราะว่ามันไม่ได้น่ากลัวแบบที่เราคิดอะค่ะแค่แบบเออคือแค่ใจเราพร้อมอย่างเงี้ยค่ะก็ทำได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ